สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแสสตอรี่นะคะลิปนี้ก็มาชมบรรยากาศลมพายุมาด้านหลังเวทีสถานีกลางบางซื่อน,นะคะลมแรงน่ากลัวมากๆเลยค่ะจะจอดหลายคนหลาย จะจองหลายคนหลายแต่ผู้นีจองคนก็อยู่แล้วจองผัดจองหลายมันเ่ไดรเต้นมันจีบเต้นเต้นเกีปหักว จองเลก็บเส้นเก็บเส้นาล่นหมลมองไว้แล้วมองฉันยูฉันเอาเสื่อมัไปแล้วไม่้กลัวรกลัวบ้ากลัวูไม่กลัวูไม่กลัวปากพวกจังลว่า้ลัูกลัูกักลัว่ลว ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ลมพายุมาหลังเวทีสถานีกลางบางซื่อนะคะลมแรงน่ากลัวมากๆเลยค่ะแต่แจ็กกี้ผีบอ,อยากของเรานะคะไม่กลัวลมเลยค่ะสวยเด้งท้าลมนะคะขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากช่องแจ็กกี้ผีบอ,อยากรับชมคลิปเต็มได้ที่ช่องแจ็กกี้นะคะ